จั่งแซ่บ สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า ในช่องกินกับอัง channel มื้อนี้จ้ะพี่น้องจ้า อังได้ส้มปลาน้อยคอยอ้ายจ้ะพี่น้องจ้า ส้มปลาน้อย ส้มปลาขาวสร้อยเนาะพี่น้องจ้า ได้อันส้มผักกะหล่ำมากับ แล้วก็แจ่ว ได้พริกลูกโดดมาพร้อมจ้ะพี่น้องจ้า มา มาแซ่บๆ นำอัง เอา นี่เลย ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ จ้ะพี่น้องจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มันจั่งแซ่บเนาะ มาจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บๆ นำอัง เขาเอิ้นว่าอันส้มปลาขาวสร้อยจ้ะ มา มาแซ่บๆ นำอัง ต้องกินกับพริกหน่อย จั่งแซ่บ มะเขือคืน ส้มกำลังพอกินจ้ะ เอา คุยแจ่วนำเนี่ย อุ้ย ครับ ก้างมันจ้ะ ปลาขาวสร้อยพี่น้องจ๋า รู้จักปะ บ้านอังเอิ้นปลาขาวสร้อย ก้างมันก็กินได้อยู่เด้ มันเป็นอันเนื้อหลายๆ ก้างหน่อยๆ ครับ ได้ส้มงัวมาตอนหนึ่ง เข้าใจไว้แล้ว วันนี้อังซื้อมา 100 จ้ะพี่น้องจ้า มันถุงละ 50 บาท แซ่บสมพอดี จะคืน ครับ ก้างมันอ่อนๆ จ้ะพี่น้องจ๋า คันผู้ใดมักอะ บ่ต้องใส่ก้าง มุมเป็นโตเลย เป็นคำเลย ครับ มาแซ่บๆ นำอ้ายจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บ วันนี้เฮ็ดเอง เฮ็ดเมื่อคืน เป็นมันๆอยู่พี่น้องจ๋า บ่ทันได้สุก ก้างมันน้อยๆสิพี่น้องจ๋า กับพริกหน่วยแซ่บๆ อังจะมักเอาอันนี้มันออก เอาก้างมาเก็บ คำละ 4 เม็ด ครับ แจ่วปลาแดกสับจ้ะพี่น้องจ้ะ ครับ แมงวันมาแล้ว แซ่บคัก ส้มผักอังกำลังสิเป็นพี่น้องจ้า คั้นเมื่อคืน คลิปนี้ขอตัวลาแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อังทำคลิปต่อไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ้า รถน้ำแข็งมาส่งแล้ว คลิปนี้ขอตัวลาแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณค่ะ